พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับอย่าลืมกันหลอกกันนะครับใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วอนาคตของลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่กับมือของพ่อแม่พี่น้องแล้วพี่น้องครับอย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับวันที่14พฤษภา เข้าคู่หา กาพรรคเพื่อไทย14พฤษภาเข้าคู่หา ให้โอกาสกับลูกหลานคนบ้านเฮาสุรศักดิ์นาคดีเบอร์8เบอร์8เบอร์8พี่น้องครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับ คันพ่อแม่พี่น้องให้โอกาสกับสุรศักดิ์นาคดีนะครับกะสิได้นโยบายดีๆตามมานะครับกะสิได้นโยบายดีๆ ที่ตอบสนองพ่อแม่พี่น้องอย่างจริงจังพี่น้องครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนภายในตำบลพี่น้องครับ รัฐสิเติมเงินให้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทสำหรับ ผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปย้ำพี่น้องครับ 16 ปีขึ้นไปนะครับเนาะมีจะคนพี่น้องครับมี3คนก็ได้ 30,000 มี4คนก็ได้ 40,000 มี5คนก็ได้ 50,000 มี10คนเป็นแสนพี่น้องครับรัฐอยากเห็นการเจริญเติบโตอยากเห็นเศรษฐกิจนะครับ ภายในตำบลภายในชุมชน อยากเห็นร้านค้าน้อยๆมีบทบาทมีเงินมีคำหมุนเวียนตลอดนั่นคือเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่พรรคเพื่อไทยคิดแล้วคิดอีก เป็นนโยบายที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังนะครับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวพี่น้องครับที่เห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องชาวรากหญ้าโดยตรงพี่น้องครับปัญหาปากท้องปัญหาการอยู่การกินนะครับของพี่น้องชาวรากหญ้านั่นคือหัวใจสำคัญของพี่น้องประชาชนนะครับนั่นคือหัวใจสำคัญของพี่น้องคิดแล้วคิดเองคิดจังไหนอยากเห็น พ่อแม่พี่น้องชาวรากหญ้ามีอยู่มีกินนะครับพี่น้องครับผมเชื่อมั่นว่านะครับ ตลอด10 ปีที่ผ่านมานี่ครับหลายรัฐบาลแล้วนะครับที่ผมเบิ่งแล้วซ่อมแล้วครับว่ามีพรรคเดียวนี่แหละพี่น้องครับที่เห็นความสำคัญของพี่น้องชาวรากหญ้าโดยเฉพาะพี่น้องครับอีกหนึ่งนโยบายนั่นคือนโยบายเติมเต็มนะครับให้สำหรับครอบครัวใดที่มีรายได้บ่ถึง 20,000 ครับพี่น้องรัฐก็สิเติมให้ 20,000 บาทเป็นรายได้ขั้นต่ำพี่น้องครับรัฐ เพิ่นเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาปากท้อง ของพ่อแม่พี่น้องอยากเห็น พ่อแม่พี่น้องชาวรากหญ้าอยู่ดีกินดีนั่นคือความเป็นจริงพี่น้องครับพี่น้องครับพรรคเพื่อไทย นะครับเป็นพรรคเดียวนะครับที่เข้าใจซึ่งปัญหาของพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวรากหญ้าพี่น้องครับเพื่อไทยเข้ามานะครับลดทันทีค่าน้ำมันเพื่อไทยเข้ามาลดทันที ค่ากากหุงต้ม เพื่อไทยเข้ามาลดทันทีพี่น้องครับ เนาะค่าไฟ นะครับที่สูงครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับนี่คือความเป็นจริงที่พรรคเพื่อไทยห่วงใยพี่น้องชาวรากหญ้าโดยตรงพี่น้องครับ ราคาพืชผลเกษตรกร ตอนนี้ราคาตกต่ำสวัสดีครับลูกๆสวัสดีครับโอ้โหนะครับตอนนี้พี่น้องครับราคาพืชผลเกษตรกรราคาตกต่ำสุดๆสงสารพี่น้องชาวเกษตรกรราคาข้าวบ่มีราคาราคาอ้อยกับบ่มีราคาราคามันไม่มีราคาราคายางบ่มีราคาพี่น้องครับนี่คือความเป็นจริงพี่น้องครับหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับราคาพืชผลเกษตรกรมีราคาแน่นอนพี่น้องครับเห็นว่าพี่น้องครับมามื้อนี้อยากถามพ่อแม่พี่น้องว่าพรรคของคนบุรีรัมย์ให้อีหยังกับพ่อแม่พี่น้องแง่ เพิ่นห่วงใยพี่น้องเกษตรกรหรือบ่ นะครับ เพิ่นห่วงใยปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องหรือบ่ นี่คือคำถาม พี่น้องครับรัฐบาลที่ผ่านมา เพิ่น ห่วงใยพี่น้องเกษตรกร ห่วงใยคนทุกข์ยากหรือบ่นี่คือความเป็นจริงนะครับเห็นแต่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวแหละพี่น้องครับเป็นพรรคที่มีความห่วงใย พี่น้องชาวรากหญ้าโดยตรงแม่นบ่พี่น้องนั่นคือความเป็นจริงอยาก ถามพ่อแม่พี่น้องให้ยับยั้งชั่งใจ คิดก่อน ในมือ เข้าคู่หาวันที่14พฤษภา นะครับในมือเข้าคู่หาอีพ่ออีแม่ต้องคิดแล้วนะครับว่าอนาคตลูกหลานสิไปในทิศทางใดพี่น้องครับพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย นะครับพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองบุรีรัมย์พร้อมหรือยังที่อยากเห็นเศรษฐกิจดีนะครับภายในตำบลภายในชุมชน พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวที่มองเห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องชาวรากหญ้าโดยตรงแม่นบ่พี่น้องพี่น้องครับเพื่อไทยเข้ามาราคาพืชผลเกษตรกรต้องดีขึ้นแน่นอนพี่น้องครับ จักปีละพี่น้อง10 ปี หลายครอบครัวที่ผมไปอโลปัวข่าวเกือบ2 เดือน ปัญหาต่างๆที่ได้รับจากหูนะครับนั่นคือปัญหาการกินอยู่ของพี่น้องชาวรากหญ้าปัญหาของพี่น้องชาวเกษตรกรที่ได้รับความบ่เป็นธรรมโดยเฉพาะราคาพืชผลเกษตรกรแม่นบ่พี่น้องนะเห็นบ่พี่น้องครับรัฐบาลในปัจจุบันนี้ตอนนี้เพิ่นรักษาการอยู่เพิ่นบ่ได้สนใจในเรื่องปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องอย่างแท้จริงนะครับคนรวยก็รวย นะครับ รวยกระจุกจนกระจายแม่นบ่พี่น้องพี่น้องที่เคารพรัก ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆครัวเรือนนะครับเนาะ สวัสดีครับ ซอยกันเด้อ นะครับมีแต่คนละครอบครัวนะ5 คนอายุ16 ปีขึ้นไปไป <laughs> โอ้นั่นครับ รัฐสิตืมเงินให้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเนาะตั้งแต่อายุ16 ปีขึ้นไปนะครับตั้งแต่อายุ16 ปีขึ้นไปได้คนละหมื่นนะครับมี4 คนก็ได้ 40,000 บาทนะครับรัฐสิตืมเงินให้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเนาะ เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นอยากเห็น ภายในชุมชนนะครับภายในตำบล และกับภายในครอบครัว และก็ร้านค้าน้อยๆมีเงินสะพัดพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นให้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเนาะให้ใส่ให้ซอยให้ซื้อข้าวซื้อของนะครับให้ซื้อข้าวซื้อของซื้อแนวจำเป็นสำหรับครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับร้านค้าน้อยๆก็สิมีบทบาทนะครับมีบทบาทนะครับในการใส่ใจนี่คือความเป็นจริงนะครับเพราะรัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาปากท้อง ของพี่น้องนะครับนี่คือความเป็นจริงพี่น้องครับอีกหนึ่งนโยบายนั่นคือนโยบายเติมเต็มให้ครอบครัวนะครับครอบครัวใดที่มีรายได้บ่ถึง 20,000 นะครับจื้อไว้ด้วยพี่น้องครับครอบครัวไหนที่มีรายได้ไม่ถึง 20,000 รัฐก็จะเติมให้นะครับสมมุติว่าครอบครัว อีหลาได้10,000 เดียว รัฐก็จะเติมให้เป็น 20,000 นะครับต่อเดือนรัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องนะครับอยากเห็นพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีกินดีอยากถามเบิ่งว่าพรรคบุรีรัมย์ให้อีหยังแน่ นะครับเอาบอกตรงๆบอกตรงครับพรรคบุรีรัมย์เฮานี่ครับให้อีหยังแน่ แม่นบ่ ไปเบิ่งบอลเขาก็เสียเงินเด้เขาบ่ได้เบิ่งฟรีแม่นบ่ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับ อยากถามอีพ่ออีแม่ครับรัฐบาลที่ผ่านมาเพิ่นให้อีหยังพวกเจ้าแน่เพิ่นรับปาก เจ้าว่าสิขึ้น ค่า เงินเขาว่าเงินไอ้รายวันเนาะ400 บาทแม่นบ่พี่น้องยังบ่ได้อยู่ นะครับเว้าแต่ล่มปากซื่อนะครับพี่น้องครับสรุปแล้วตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำได้แค่300 บาทพี่น้องครับถ้าผู้ใดเห็นงานอยู่บ้านก็ยังไข่แน่ ได้อยู่กับอีพ่ออีแม่กินข้าวอยู่บ้านเงินเดือน 9,000 ก็ยังพอถูพอไถแต่สำหรับลูกหลานที่อยู่กทมล่ะพี่น้องค่าเช่าห้อง 2,000 ค่ากินอีกล่ะพี่น้องพอบ่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับหากเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาการใส่แรงงาน นะครับอยากให้พี่น้องชาว กรรมกรมีรายได้พอสิจุนเจือครอบครัวได้พี่น้องครับนั่นคือเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลพี่น้องครับ ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท พี่น้องครับหากพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มองเห็นความสำคัญของปัญหาทุกๆให้ความสำคัญในทุกอาชีพและทุกสายงานนั่นคือความเป็นจริงพี่น้องครับ นะ บุตรหลานของพ่อแม่พี่น้องนะครับ แตะกอนนั่นนะครับเงินเดือนปริญญาตรีได้ 15,000 บ่พอใส่พี่น้องเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจทุกวันนี้มันบ่คือเก่าแม่นบ่พี่น้องหากบุตรหลานของท่าน จบปริญญาตรีนะครับ ได้รับเงินเดือนขั้นต่ำสตาร์ทที่ 25,000 ยังพอถูพอไถอยู่พี่น้องนะครับนั่นคือความเป็นจริงพี่น้องครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับคันพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของบุรีรัมย์อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องบ้านเฮาการพัฒนาสิก้าวหน้านะครับบ่หยุดยั้งพี่น้องต้องซอยกันนะครับให้โอกาสกับสุรศักดิ์นาคดีสุรศักดิ์นาคดีสุรศักดิ์นาคดีเบอร์8เบอร์8พี่น้องครับผมบอกตรงครับผมไปทุกหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเพิ่นให้การต้อนรับกับลูกหลานคนบ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเป็นจังไดแน่นะครับเพิ่นบอกว่าสุรศักดิ์นาคดีบ่เคยถิ่มพี่น้องประชาชนนะครับไปมาหาสู่ตลอดนั่นคือความเป็นจริงพี่น้องครับเนาะพี่น้องที่เคารพรักฝากพ่อแม่พี่น้องคันพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเฮาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของเมืองบุรีรัมย์อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจภายในตำบลภายในชุมชนพ่อแม่พี่น้องต้องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเข้าคู่หากาพรรคเพื่อไทยเบอร์ 29เข้าคู่หาให้โอกาสกับลูกหลานคนบ้านเราสุรศักดิ์นาคดีเบอร์ 8เบอร์ 8อย่าลืมพี่น้องครับต้องซอยกันพี่น้องครับ คันพ่อแม่พี่น้องให้โอกาสกับสุรศักดิ์นาคดี นะครับ เมื่อเพิ่นได้เข้ามาเป็นพสส ได้เข้ามาเป็นผู้แทนนะครับเพิ่นก็สิมีโอกาสได้ผลักดันนโยบายดีๆนะครับที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องครับหากพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่นะครับที่มี นะครับคะแนนสูงสุดเป็นพรรคเดียวที่เป็นพรรค นะครับได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับ ในเสียงข้างมากนะครับพี่น้องครับ เมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลในเสียงข้างมากนะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าในระบบนะครับนะเข้าในระบบนะครับเมื่อเข้าในระบบแล้วนะครับ การที่จะอนุมัติอะไร ที่มีประโยชน์มีคุณค่าต่อพี่น้องประชาชนกะสิได้เห็นทันทีสวัสดีครับซอยเด้อ นะครับเอาคนบ้านเฮาดีละพี่น้องครับพี่น้องครับ หลายหมู่บ้านที่ผมไปปัญหาแตกต่างกันโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องราคาพืชผลเกษตรกรบ่มีราคานะครับอีกหนึ่งปัญหานั่นคือ ยาเสพติดนะครับอบายมุข ครอบงำเยาวชน อบายมุขเข้ามาในรูปแบบต่างๆเพราะทุกวันนี้ ทุกหมู่บ้านมีอินเทอร์เน็ต ได้รู้เรื่องราวต่างๆพี่น้องต้องเบิ้งพ่อแม่ต้องเบิ้งต้องระวังบุตรหลานของท่านอย่าให้อินเทอร์เน็ต นะครับ ครอบงำ อินเทอร์เน็ต โลกโซเชียลมีแนวดีกับแนวบ่ดีพี่น้องครับเนาะพนันออนไลน์กับมาหลายพี่น้องครับบางเทื่อพี่น้องก็จะได้รับโทษศัพท์แปลกๆเข้ามานั่นคือมิจฉาชีพพี่น้องครับ โดยเฉพาะ กัญชาระบาด นะครับและก็กระท่อมระบาดผมไม่ได้ว่าพี่น้องครับถ้ากัญชาเอาไว้รักษาโรคผม ยินดีครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับฝากพ่อแม่พี่น้องแน่ตอนนี้บุตรหลานของท่านถูกครอบงำด้วยยาเสพติดถูกครอบงำด้วย อบายมุขต่างๆพี่น้องครับท่านพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองแสงพร้อมเพียงเฮียงใจนะครับเข้าคู่หากาพรรคเพื่อไทยเข้าคู่หาให้โอกาสกับสุรศักดิ์นาคดีปัญหายาเสพติด พรรคเพื่อไทยเล็งเห็นอยู่แล้วว่าต้องปราบปรามอย่างเด็ดขาดนะครับบ่อยากให้ลูกหลานของท่านอยู่ใน นะครับห้วงกรรมของอบายมุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับสำหรับบุตรหลานของท่านที่ติดยานะครับเราก็จะเอาไปบำบัดเอาไปรักษาคืนคนดีเมื่อหายแล้วคืนคนดีเข้าสู่อ้อมกอดพ่อแม่พี่น้องคืนคนดีเข้าสู่สังคมนี่คือความเป็นจริงพี่น้องครับอย่าลืมไปแล้วกันเป็นนะครับเนาะอย่าลืมนะครับนโยบายดีๆที่ลูกมาเว้ามาบอกมือนี้นะครับขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องแล้วพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักพร้อมหรือยังพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองบุรีรัมย์หรือยังพร้อมหรือยังที่อยากเห็น ชุมชนปลอดยาเสพติดพี่น้องครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับวันอาทิตย์ที่จะฮอดนี่แหละพี่น้องครับเหลือเวลาบ่กี่มือนะครับ ปากกาอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นประเทศไทยไปในรูปแบบใดอยากเห็นการพัฒนาของบ้านเฮาเจริญก้าวหน้าหรือบ่อยากเห็นเศรษฐกิจดีหรือบ่ปากกาอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องปากกาอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องแล้วพี่น้องที่เคารพกับนโยบายดีๆนะครับโดยเฉพาะ30 บาทรักษาทุกโรคพี่น้องครับมาจากตั้งแต่ไทยรักไทยผมซื่อมั่นว่าพ่อแม่พี่น้องคงได้รับ สุคนบ่เป็นคนยากหรือคนจนพี่น้องครับได้รับแน่นอนพี่น้องที่เคารพรักครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับขันพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้ามีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีพ่อแม่พี่น้องครับขันพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นเมืองบุรีรัมย์มีการพัฒนาไปในเรื่องที่ดีพ่อพี่น้องอยากเห็นชุมชนของเฮาปลอดยาเสพติดบ่มียาเสพติดบ่ให้ลูกหลานของท่านถูกครอบงำโดยยาเสพติดอีพ่ออีแม่สวัสดีครับสวัสดีเด้อแม่เด้อนะครับเข้าคู่หาต้องซอยกันนะครับเนาะเข้าคู่หาให้โอกาสกับลูกหลานคนบ้านเราเข้าคู่หาให้โอกาสกับสุรศักดิ์นาคดีเบอร์8เบอร์8อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับวันที่14พฤษภาเป็นวันตัดสินของพ่อแม่พี่น้องคันอยากเห็นประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับบ่อยู่กับที่บ่คือเรือบ่ไปใสมาใสวนอยู่แต่ในสาอยู่หั่นล่ะพี่น้องบ่ไปใสถอยหลังก็ถอยบ่ได้เดินหน้าก็เดินบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับอยากเห็นประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าอยากเห็นการพัฒนาของบ้านเมือง ไปในทิศทางที่ดีอยากเห็นลูกหลานปลอดยาเสพติดพี่น้องต้องให้โอกาส14พฤษภาเข้าคูหากาสุรศักดิ์นาคดีสุรศักดิ์นาคดีเบอร์8เบอร์8 14พฤษภาเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทยเบอร์29 14พฤษภาเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทยทั้ง2เบอร์2ใบ2บัตรนะครับ29นะครับพรรคเพื่อไทยเบอร์29สุรศักดิ์นาคดีเบอร์8เบอร์8เบอร์8ครับพี่น้อง